สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ผู้ขอรับการประเมิน นางกนกธร จานเบิก ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1 ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1 ภาระงานจะมีภาระด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นไปตามกคศกำหนด โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสอน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2 การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนจัดการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานำผลการศึกษามาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความตระหนักความตั้งใจมุ่งมั่น มีความสุขที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของนักเรียนครูบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความสุขน่าดูน่าอยู่น่าเรียนด้วยพลังแห่งความศรัทธา และความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบของสถานศึกษาทุกระบบอย่างรอบด้าน เริ่มจากการวิเคราะห์สวอตสู่การวางแผนการดำเนินงานที่ดี และเป็นระบบทำให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลบรรลุจุดมุ่งหมายตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลงตามยุคโลกาภิวัตน์และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนจัดการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การบริหารงานวิชาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการลงมือปฏิบัติจริงตามกระบวนการ Active Learning จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอน จัดทำแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ การบริหารงบประมาณบริหารงบประมาณในสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับของทางราชการโดยยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้ การบริหารงานบุคคลเป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้ภารกิจของสถานศึกษาบรรลุตามเป้าหมายภายใต้กฎหมายระเบียบและข้อบังคับ ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารงานทั่วไปเป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียนในการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียนให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาตามที่โรงเรียนกำหนดให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการสร้างความเข้มแข็งสู่ความเป็นเลิศ Strong D Model ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์บริบททั้ง 4 ด้าน SWOT คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค การวิเคราะห์ปัจจัยภายในใช้ 7S และปัจจัยภายนอกใช้ CPEST เพื่อจะได้นำไปสู่การวางแผนพัฒนาโดยอาศัยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายโรงเรียนชุมชนท้องถิ่นครูผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder นำไปสู่การบริหารจัดการให้เกิดความเป็นเลิศ โรงเรียนมีสังคมบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มีความพร้อมในด้านทรัพยากรวัตถุเทคโนโลยีงบประมาณ และทรัพยากรบุคคลสามารถจัดการศึกษาได้อย่างดีทั้งในด้านการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานที่กำหนด และได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วนทุกด้านเป็นคนดีคนเก่งมีความสุข สามารถจัดการศึกษาโดยตอบสนองสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา ข้าพเจ้าพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาชุมชน 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้านางกนกธรจานเบิก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพพร้อมทั้งนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา การเข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ซึ่งได้จัดทำทุกสัปดาห์เพื่อให้ครูและบุคลากรได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจและเป็นเครือข่ายในการทำงานอย่างดี วิธีการดำเนินการ ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พัฒนาครูในการทำวิจัยในชั้นเรียนที่เหมาะสมและวิธีตรวจสอบคุณภาพของกลยุทธ์ ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เชิงปริมาณ โรงเรียนบ้านบึงทับช้างได้รูปแบบการบริหารจัดการ Strong D Model เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ครูทุกคนทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้บริหารในการส่งเสริมสนับสนุนและครูมีการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านบึงทับช้างบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC และพัฒนาครูในการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้บริหารในการส่งเสริมสนับสนุนและครูมีการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อผู้เรียนและสถานศึกษาดังนี้ นักเรียนมีพัฒนาการอย่างรอบด้านมีผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาส่งผลให้ ONET NTRT เพิ่มสูงขึ้น รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ 1 โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 2 ดาว 2 โรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 3 โรงเรียนผ่านหลักสูตรการจัดทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงและบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนปีการศึกษา 2566 4 โรงเรียนได้รับการรับรองโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ขอจบการรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ